แต่ก่อนก็ปลูกกล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็ปลูกต้นมะเขียบซับระหว่างต้นกล้วย ทีนี้ระบบน้ำบ่พอก็เลยปล่อยต้นกล้วยค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ ต้นมะเขียบก็ ยัง แต่ว่า บ่ได้เบิ่งคือกันพี่น้อง นี่ บางต้นแก อืม เอาสิโดนด้วงโดนหยังกัดเนาะหรือต้นยูคาหักทับเมื่อ ตายไปก็มี เบิ่งมาก <laughs> มาเขียบน้อย เฮ้ย น้ำพี่น้องน้ำน้ำ เลาะสวนเลาะสวนค่ะ นี่เด้อทำบ่ได้เบิ่งค่ะพี่น้อง บ่ได้เบิ่งก็ไม่ได้กิน โอ้ย เขียบหลายต้นอยู่เด้อค่ะพี่น้องปลูกด้านนี้ นี่ก็ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้หลายปีแล้วนี่ก็ โอ้ย หมุนมันไปยา โอ้ สุดพี่น้องมาเคียบ ส่วนด้านท้ายๆพี่น้อง ให้สมเอามะม่วง ปลูกซับระวังต้นกล้วยใหญ่เร็วกว่าเนาะ ใหญ่เร็วกว่ามะเขียบอีกค่ะพี่น้อง สุดพี่น้อง ต้นกล้วย เบิดสภาพกับเรือไม่พ้นนี่แหละค่ะ เอาไว้อยู่ไว้กิน เป็นร่มเงา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นำค่ะพี่น้องนี่ ในป่าหญ้ารกๆ เห็นบ่พี่น้องนี่กล้วยหลักสุก กล้วยน้ำว้าน้อย โอ้ย อยู่หน้าสวนมะพร้าวค่ะ ที่จริงตรงนี้ขุดออกเบิดแล้วแหละ แต่ทีนี้เง่าของเขาเนาะ เหลือแบบนี้ก็เลยอยู่ในนี่ตลอดเลยค่ะ แตกต้นแตกโก พ่นละง่ายค่ะผู้ เพิ่นว่าพี่น้อง ก็บ่ได้งามแต่เพราะว่าบ่เคยใส่ปุ๋ยพี่น้องนี่ ธรรมชาติล้วนๆเลย ถือว่าเกิดจากอัน เง่าของเขานะพี่น้องซับซับบ่เบิดซับไปบ่เบิดแบบนี้ ขุดไปปลูกเนาะ เหลือน้อยนึงเขาก็ แตกหน่อขึ้นมาใหม่แบบนี้ก็เลยปล่อยไว้เลยพี่น้องอะ กล้วยน้ำว้า หน้าสวนมะพร้าว